สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีผู้นำยูเครนประกาศว่าจะมีสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่จะเป็นการสนทนาที่เป็นไปในแง่บวกและสร้างสรรค์มากโดยเซเลนสกีแสดงความยินดีกับทรัมป์ในการประสบความสำเร็จกับแผนการหยุดยิงและแผนสันติภาพที่โดดเด่นในภูมิภาคตะวันออกกลาง เมื่อนั้นผู้นำยูเครนกล่าวว่าถ้าสงครามในภูมิภาคหนึ่งสามารถยุติได้ประเทศยูเครน จะพยายามยุติสงครามในภูมิภาคอื่นรวมถึงสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียพร้อมทั้งเรียกร้องทรัมป์ให้เพิ่มแรงกดดันกับรัฐบาลมอสโกในการหวนคืนสู่โต๊ะเจรจา ด้านนายเซอร์เกย์ ริบคอฟรมช.กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่า จากการพบหน้ากับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซียและผู้นำสหรัฐที่รัฐ阿拉สกาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาการสู้รบต้องยืดเยื้อและต้องการให้สงครามดำเนินเรื่อยไปจนกว่าชาวยูเครนคนสุดท้ายจะสิ้นลม แม้การประชุมครั้งสำคัญที่รัฐ阿拉สกาจุดประกายความหวังให้กับทุกฝ่ายว่าสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางจะยุติแต่แสงสว่างนั้นริบหรี่ลงจากการที่ผู้นำสหรัฐ และรัสเซียไม่ได้มีข้อตกลงใดร่วมกันความพยายามทางการทูตชะงักงันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพร้อมกับการที่รัสเซียยังคงรุกคืบดินแดนของยูเครนได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทรัมป์แสดงท่าทีที่เป็นสัญญาณของความเหนื่อยหน่ายกับเรื่องนี้มากขึ้น โดยถึงขั้นเคยกล่าวว่ายูเครนควรพยายามยึดดินแดนที่ถูกยึดครองกลับคืนทั้งหมดด้วยความช่วยเหลือจากยุโรปและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ นาโต